สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงนะคะ งานเด่นนะคะ แล้วก็เลขนำโชคนะคะ การวางแผนนะคะต่างๆ เกี่ยวกับดวงในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะของชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะคะ ใครทราบลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยดูตามลัคนาได้เลยนะคะ ใครที่อยากดูตามราศีส้มปักหมุดวันที่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ สามารถดูตามราศีก็ได้ หรือจะดูร่วมกันก็ได้ถ้าเกิดว่าลัคนากับราศีไม่ตรงกัน นะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้ทำนายให้กับชาวกรกฎจำนวนมากค่ะ บางอย่างมันอาจจะตรงกับคุณ บางอย่างมันอาจจะตรงกับชาวกรกฎท่านอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นความบันเทิง ดูเพื่อเป็นการป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานการเงินนะคะ จะดีที่สุด ใครอยากดูดวงส่วนตัวที่แม่นยำกว่าเดิมนะคะ สามารถที่จะแอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นะคะ ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี เลย สอบถามค่าครูมาจองคิวกันก่อนได้นะคะ ถ้ามีบุญถึงกันนะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยส้มก็อาจจะตอบไม่หมดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีบุญถึงกันนะคะ ส้มก็จะเราก็จะได้ดูดวงกันอย่างแน่นอนอืมนะคะ แล้วก็ใครเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ส้มด้วยนะคะ โอเคค่ะ ในเรื่องของงานเงินนะคะ ชาวกรกฎนะคะ เดือนนี้คุณค่อนข้าง ค่อนข้างมีงานเยอะแหละนะคะแปดเหรียญนะคะ แต่สิ่งที่คุณทุ่มเทไปอ่ะ มันคุ้มค่านะ คุณจะละเอียดรอบคอบมากกว่าเดิม ในเรื่องของการทำงาน คุณไม่ใจร้อน ทุกอย่างคุณจะ เป๊ะมากกว่าเดิมนะคะ คือทุกอย่างคุณจะค่อยๆดู นะคะ ดูผู้ชายคนนี้นะคะ ค่อยๆดูนะคะ งานที่เกี่ยวกับงานทางด้านการแฮนด์เมด การเรียนทุกอย่างโอเคดี คุณตั้งใจจริงๆ ในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ แล้วคุณจะทำมันได้สำเร็จ นะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเอาสิ่งเก่าๆทิ้งไปนะคะ บางงานในบางช่วงนะคะ ในเดือนมีนาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะหันหลังให้มัน เพราะว่ามันมีอาการเบื่อๆเซ็งๆ อยู่ดีๆก็เบื่อๆเซ็งๆนะคะ อาจจะมาจากความเครียดของคุณเองนะคะ หรือว่าหัวหน้างานก็ได้ นะคะ อืมอาจจะเป็นหัวหน้างานชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนู นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ ราชาถือไม้เท้าหัวกลับนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ากดดันคุณในเรื่องงาน คืองานนี้มันต้องได้อย่างนี้นะ แล้วทำให้คุณเบื่อว่าทำไมจะต้องมาเร่งกันอะไรแบบนี้ เพราะว่า คือถ้าเขาไม่ทำเขาก็จะโดนกดดันอีกทีนึงแหละ <laughs> อาจจะต้องเข้าใจในลักษณะของหัวหน้างานที่ควบคุมเราอีกที หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ ที่กดดันตัวเองมากเกินไปก็ได้เนาะนะคะ มาดู นะคะในเรื่องของ งานเด่นกันบ้างนะ ในเรื่องของเงินเนี่ยมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ได้มาก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อืม นะคะ คุณก็พยายามนะที่จะแบบ เก็บนะเก็บอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ มันเหมือนเป็นรายจ่ายที่แบบคุณควบคุมบางทีก็ควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องจ่ายจริงๆอะนะคะ งานเด่นนะคะ งานเด่นสำหรับชาวกรกฎนะคะอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างหนักเนาะ งานหนักนิดนึง นะคะ งานหนักนิดนึงค่ะเป็นงานที่จะต้องแบบเหมือนกับว่า แย่งยื้อแย่งลูกค้า อะไรประมาณนี้นะคะชาวกรกฎคุณอาจจะต้องเจองานที่ค่อนข้างที่จะแบบ ต้องใช้พลังไฟในตัวคุณค่อนข้างเยอะ นะคะในช่วงเดือนมีนาคมนะคะงานมันจะหนักในเรื่องของการสื่อสารงานซึ่งคุณทำมันได้ดีอะ การสื่อสารอย่างรวดเร็วนะคะการที่จะต้องมีการไฟท์แย่งลูกค้าอะไรแบบนี้กับคนอื่นคุณทำมันได้อย่างดีและรวดเร็วเพียงแต่ต้องระวังอารมณ์ตัวเองในการที่จะจะไปปะทะกับคนอื่นด้วยแค่นั้นเองนะคะโอเคมาดูกันนะ ถ้ามีเสียงอะไรส้มต้องขออภัยด้วยนะคะมาดูในเรื่องของโชคลาภกันโชคลาภจะมาจากทางไหนบ้างนะคะ โชคลาภชาวกรกฎค่ะ ได้มาจากผู้ชายที่เสน่ห์แรงมากเลย นะคะอาจจะอยู่ในโซนของทหารตำรวจข้าราชการที่อายุไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ นะคะเพราะว่าได้ไพ่อัศวินถือถ้วยหัวกลับคนคนนี้เสน่ห์แรงแล้วมีความเจ้าชู้มากนะคะหล่อหน้าตาดีนะคะโชคลาภจะมาจากคนนี้นะคะมาจากไหนอีก คะชาวกรกฎ มาจากงานโชคลาภจะมาจากงานนะคะเอ่อเลขที่ออฟฟิศ นะคะคนที่ทำงานด้วยกันแน่นอนนะคะมาจากการทำงาน เลขใดบ้างที่เป็นเลขนำโชคนะคะ ของชาวกรกฎในเดือนมีนาคมนะคะ เลข สิบสองเนาะ แต่จริงๆส้มว่าน่าจะเป็นเลขแปด นะคะส้มตีให้เป็นเลขแปดนะ อืมเลขแปดนะคะ เพราะว่าไพ่ Temperance คือเลขสิบสองนะคะเอาลองดูนะแปดกับสิบสองนะคะ เลขหนึ่งก็มานะคะเลขหนึ่ง แปด สิบสอง หนึ่งนะคะ ขออีกสักใบส้มจะเปิดให้สามใบนะคะเลขสามนะคะเลขสาม โอเคเนาะนะคะไปบริหารกันเอาเองนะคะเพราะว่าเดือนหนึ่งส้มก็จะมาบอกหนึ่งครั้งเนาะนะคะเพราะฉะนั้นบริหารเอา <laughs> นะคะ อาจจะเป็นเลขที่ใช้ในการเสี่ยงโชคก็ได้หรือว่าเป็นเลขที่จะใช้ในการเลือกเบอร์ห้องวันที่ต่างๆอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ มาดูบทสรุปอะค่ะของการงานการเงินของชาวกรกฎนะคะในเดือนมีนาคม เป็นอย่างไรบ้างนะ The Sun ค่ะ มันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ดวงคุณมันค่อนข้างที่จะเปิด นะคะ คุณอาจจะอยากหันหลังให้กับงานที่มันไม่ค่อยโอเคกับคุณแล้วนะคะ การเปลี่ยนผ่านนะคะ ด้วยความใจเย็น มันอาจจะเป็นอะไรที่ดีกับคุณก็ได้ อืม นะคะ แต่ว่าคุณต้องค่อยๆใจเย็นนะ อืม ในการที่จะเปลี่ยนหรือว่ามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาจริงๆมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วแหละนะคะ คุณต้องห้ามใจร้อนนะคะ เก็บงำความใจร้อนเอาไว้ นะคะ ไปปล่อยกับที่อื่นก็ได้ แต่อย่าปล่อยกับคนข้างๆคุณนะคะ ไปปล่อยกับตัวเอง อืม นะคะ แล้วก็ ความใจเย็นมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่า การที่จะหันหลังให้กับงานเก่าๆนะคะ คุณต้องระมัดระวังอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นความคิดที่เหมือนเป็นเด็กๆของคุณอ่ะ อืม นะคะ เปลี่ยนได้ค่ะ คิดที่จะเปลี่ยนได้ แต่อาจจะต้องรอจังหวะไหม ให้มันถึงจังหวะที่มันโอเคมากกว่านี้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะมาเสียดายทีหลังก็ได้นะคะ ไพ่ห้าถ้วย คิดให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรนะ คิดค่อนข้างที่จะต้องให้คิดให้ดีนิดนึง ให้รอบคอบนิดนึงนะคะ ระวังการเถียงกันกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย ส้มว่ามันค่อนข้างโอเค มีเงินเข้ามาใหม่ แต่ว่า มันมีรายจ่ายเยอะเลยที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมเงินมันเหลือเก็บน้อยจัง มันเป็นความจำเป็นที่คุณจะต้องจ่าย นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องทำใจ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่เหลืออะไรเลย สองถ้วยข้างหลังนี้ ห้าถ้วย นะคะ หมดไปสามถ้วย มันก็ยังเหลือสองถ้วยข้างหลัง เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเห็นคุณค่าของสองถ้วยที่คุณมีเท่านั้นเอง มันไม่ได้แย่นะคะ โอเค มาดูในเรื่องของไพ่ม่วงนะคะ ไพ่ออราเคิลนะ มาดูว่ามีอะไรจะแนะนำชาวกรกฎค่ะ ให้คุณใจเย็นไว้และนิ่งไว้นะคะ ทุกอย่างต้องทำด้วยความรอบคอบเหมือนช่วงต้นเดือนจะดีนะนะคะ Children ค่ะ Your connection with children is part of your life purpose นะคะ เกี่ยวข้องกับเด็ก ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับเด็ก หรือว่ารับฟังเด็กบ้าง หรือว่าการเอาตัวเข้าไปเล่นกับเด็กๆบ้าง แล้วจะได้ไม่เครียดมากจนเกินไป ให้พลังงานสดใสสดใสมันหมุนเวียนบ้างนะคะ Business Venture ค่ะ Trust and follow through นะคะ on a new business idea of career opportunity นะคะ ไพ่ใบนี้มาบอกว่าให้ชาวกรกฎเนี่ย มันอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ งานใหม่ๆเข้ามาธุรกิจใหม่ๆนะคะ การลงทุนใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งส้มว่ามันค่อนข้างจะโอเคนะ เพราะว่าอย่างที่ส้มบอกไปนะคะว่าสิ่งที่เด่นๆที่เกี่ยวข้องกับชาวกรกฎคือ คุณเป็นคนที่ดีลงานเก่ง นะคะ แล้วก็ไวมากในเรื่องของธุรกิจต่างๆ คุณอาจจะได้งานโปรเจกต์ใหม่ นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม เพราะว่าคุณไว หัวไว ดีลดี ดีลเก่งนะคะ ไวกว่าที่อื่น นะซึ่งมันเป็น จุดแข็งของคุณเลยนะคะ Practice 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 นะคะ With daily practice you can polish your skills and talents and increase your confidence นะคะ ก็ฝึกอีกนะคะ อะไรที่คุณคิดว่ามันส่งผลดีกับคุณในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเก่งแล้วใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอถ้าคุณจะฝึกมันต่อนะคะ พยายามหาแบบฝึกหัดใหม่ๆในการทำงาน ฝึกมันเพิ่มแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ โอเค ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านนะคะ มี งานเงินที่ดีนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างไปจากคลิปนี้เนาะนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ร่ำรวยทุกคนเลยก็แล้วกัน ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ